สวัสดีครับผมโอจินจินนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ VTuber News สไตล์เจปังเจแปนนะฮะ
หลังจากที่ สองสาม เทปที่ผ่านมาเนี่ยเราคุยกันเรื่องเศร้าเรื่องโศกเรื่องซีเรียสกันไปหลายเทปแล้วนะฮะ เทปนี้เรามาคุยกันเรื่องสบายๆกันบ้างดีกว่าฮะกับ Hololive กับคนที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกันเท่าไหร่นักนะฮะ แล้วก็จะมีอัปเดตวันเกิดของฝั่ง ไอ ดี แล้วก็ฝั่ง อี เอ็น นะฮะ สำหรับสัปดาห์นี้จะมีเรื่องอะไรกันบ้างเนี่ยเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับกับงาน Hololive Super Expo ฮะ รูปนี้เอามาจาก Twitter Official ของทาง Hololive ฮะ ตอนที่บอลบอลเอามาให้ดูเนี่ย <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าเป็นเปิดตัวตุ๊กตาเอามาขายกันอีกแล้ว แล้วพอมานั่งอ่านอ้าวไม่ใช่นี่หว่าไอตัวพวกนี้คือ Mascot ครับผมก็คือจะเป็นตัวที่เดินเล่นในงานนะฮะ คล้ายๆกับตัวมิโกะดาเนียที่เป็น Mascot มิโกะตัวตุ้ยนุ้ยน่ารักน่ารักนะฮะ ก็มีกั๊กนะครับผมก็คือให้เห็นแต่ข้างหลัง แต่ก็พอรู้ว่าเขาจะเป็นตัวอะไรกันบ้างนะครับผมให้แค่กันไม่ให้เห็นด้านหน้าเท่านั้นเองก็จะมีอาคิโมะนะฮะ Mascot ของโซลาจัง มีชูบาดักนะฮะเป็ดซูบารุ มีอาเมเลียนะฮะก็คงจะเรียกว่าสโมอาเมะไม่ได้นะฮะดูท่าทางตัวใหญ่น่าดูเหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายฮะตัวก็มีอูดีนนะฮะเป็นหมีซอมบี้ของออลลี่ Hololive อินโดนีเซียรุ่นสองนะครับ ถ้าใครได้ไป Hololive Super Expo ที่จะจัดในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ มีนาคมนี้ฮะก็อย่าลืมถ่ายรูปไปให้ดูหน่อยนะครับผม <laughs> อยากดูข้างหน้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าครับผมวันนี้เราจะเริ่มจากมัตสึรินะครับผมสัปดาห์นี้นี่ติดเกมงอมแงมเลยครับผมเกมที่เล่นเนี่ยมีชื่อว่าโคดาวาริราเมงนะฮะผมก็ stream เล่นไปเมื่อวันที่เก้าและสิบสามมีนาคมที่ผ่านมาโอ้ยไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับผมสอง stream ซัดไปแปดชั่วโมงครับ เป็นเกมจัดการร้านราเมงนะครับผมของค่ายไคโรซอฟซึ่งจุดเด่นของเกมค่ายไคโรซอฟเนี่ยก็คือจะเป็นเกม simulation จัดการการบริหารต่างๆนะฮะภาพที่ใช้ก็จะเป็นแนว dot pixel นะครับเป็นแนว Famicom Famicom ถ้าใครที่ชอบภาพแนวนี้เนี่ยแล้วก็ชอบเกมแนวบริหารจัดการก็ก็คงชอบใจครับผมถ้าอยากเห็นว่าเกมเป็นอย่างไรก็ลองไปดูกันได้นะฮะเกมค่ายนี้มีแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็เห็นขายลดราคาบ่อยๆบ่อยๆนะฮะใน Google Android Store ถ้าดูแล้วชอบก็ลองไปซอยกันมาเล่นได้นะฮะ stream ที่น่าสนใจของมัตสึริก็มีอีก stream หนึ่งนะฮะก็วันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมามี stream ร้องเพลงตาม request ของผู้ฟังฮะซึ่ง ก็แฟนๆก็ request นะก็ถ้าเป็น request ก็ปกติก็จะมีเพลง J-pop ปกติดังๆอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีเพลง Vocaloid ดังๆยอดนิยมตาม request ฮะมีเพลงแล้วก็มีโฮเมโนบินะครับผมของโนเอลนะครับผมเพื่อนก็เอามา อ่า cover กันด้วยมีเพลง J-pop Classic นะครับอย่าง Sakura Rock ของ Cherry Blossom มีเพลง Power Idol ของ Honeywork นะครับผมที่โมนะร้องแล้วก็ Vocaloid กันรัวๆครับผมโอคุโจเนนโตอิจิยะโมโนกาตาริมีซัสึนะทิปโดเรมีฟารอนโดมีซินเดอเรลล่าฮะมีไอโคโตบะสามนะฮะซึ่ง ทั้งก็มีสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีทั้ง stream เล่นเกมแล้วก็ร้องเพลงนะฮะใครที่ยังไม่ได้ดูมัตสึริหรือว่าไม่ได้ดูนานแล้วนะฮะลองกลับไปชมดูได้ครับ อ่าอีกคนหนึ่งที่เราไม่ค่อยพูดถึง แบบตรงๆเท่าไหร่อะชอบพูดแบบโฉบไปโฉบมาก็คือฟุบุกินะฮะ อ่าก็เป็นเจ้าแม่การ stream คนหนึ่งนะจริงๆแล้วนะอย่างอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนับไปนี่ก็โอ้โห stream ไปสิบเอ็ด stream ได้นะครับโหดจัดๆล่าสุดในขณะที่คนอื่นๆเมามันกับ Elden Ring นะฮะพี่แกไม่เล่นครับพี่แกไปโจ้ Sekiro นะครับผมเมามันนะฮะสิบสามมีนาเล่นครั้งแรกซัดไปหกชั่วโมง <laughs> น่าจะถูกใจหัวร้อนเอามากๆนะครับผมสัปดาห์นี้เธอมี stream ที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับผมมี stream เปิดการ์ดโปเกมอนนะฮะเมื่อวันที่สิบมีนาคมดูว่าการ์ดที่ได้มาเนี่ยเจ๋งหรือเปล่าก็เปิดกับน้องโคโยรินะครับโฮโลรุ่นหก มีก็เมาส์มอยกันตามภาษาแฟนการ์ดโปเกมอนนะครับผมแล้วก็มีถ้าเกิดแฟนเป็นแฟนเกม Phasmophobia นะฮะเกมล่าผีก็มีเล่น Phasmophobia ในวันที่แปดมีนาที่ผ่านมาครับกับเพื่อนร่วมรุ่นเกมเมอร์ครับผมทั้งรุ่นเลยครับมิโอโอคายุโคโรเนะ เอ่อแน่นอนที่เล่นก็จะเป็น Phasmophobia ภาคแปลภาษาญี่ปุ่นแล้วนะครับผมถ้าคนที่ยังไม่เคยเห็นภาคภาษาญี่ปุ่นก็ดูในคลิปมันได้นะใครภาษาญี่ปุ่นแข็งๆอ่าสำหรับคนที่ภาษาญี่ปุ่นแข็งๆแล้วก็ชอบเกมแนว Table อาร์ พี จี นะครับผมเหมือนที่คารี่เล่น World of Darkness กับพวกเอ่อ Holo Mid นะฮะ มีเกมเกมนั้นเนี่ยก็จะเหมือนเกมมีจะมี stream แบบคล้ายๆอันนั้นนะแต่ว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นครับผมใครที่ญี่ปุ่นแข็งๆไปดูกันได้กับ stream Table อาร์ พี จี ครับเกม Emo Crawl Emo Crawl เออ น่าน่าจะอ่านอย่างนี้แหละน่าจะอ่านว่าอย่างนี้ฮะ Emo Crawl เมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยฟูบุกิเป็น dealer นะฮะหรือว่าเล่นเป็น game master ของเกมนี้ผู้เล่นก็คือสามหน่อจากโฮโลคุสึครับผม Hololive รุ่นหก นะครับผมมีรุยมีโคโยริมีอิโรฮะนะฮะใครภาษาญี่ปุ่นแข็งๆก็ลองเข้าไปฟังกันได้นะฮะ ซูบารุนะครับผมที่หายไปสองสัปดาห์นะครับแต่จริงๆแล้วเราอย่างที่เราเล่าไปนะครับมีไปโผล่ stream วันเกิดของคนนั้นคนนี้บ้าง เมื่อวันที่สิบสองมีนาที่ผ่านมานะครับซูบารุที่หายไปนานก็กลับมาแล้วครับพูดคุยกับแฟนๆให้หายคิดถึงกันก็พูดกันคุยกันได้ชั่วโมงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไม่ให้เสียเวลากันนะครับต่อมาวันที่สิบสามมีนาเนี่ยโชว์เล่นเกมคลาสสิกอย่าง Virtual On ภาคแรกนะครับไม่รู้ว่าอารมณ์ไหนครับแปลกไม่ค่อยซ้ำใครไม่ค่อยเห็นคนเล่นกันนะขนาดสายยูทูบเบอร์เล่นเกมผมยังไม่ค่อยเห็นคนเล่น Virtual On ภาคแรกเลยนะ ก็อันนี้ Virtual On เนี่ยเป็นเกมบังคับหุ่นที่ตอนลงตู้เนี่ยดังมากๆครับผมถ้าใครยังไม่เคยเห็นหรือเกิดไม่ทันก็ลองไปดูได้ <laughs> เอเหมือนกับตัวเองไงก็ไม่รู้อ่ะย้ำอีกครั้งนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปฟังก็รีบเข้าไปฟังเสียงซูบารุให้หายคิดถึงกันได้แล้วนะฮะ อีกคนนึงนะครับผมที่กำลังโม่เซกิโร่อย่างเมามันเลยเนี่ยคือแม่กระต่ายเปโกระนะฮะผมก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเจ็ดวันโม่เซกิโร่ไปห้าวันนะครับผมรวมรวมเวลาเล่นแล้วยี่สิบสองชั่วโมงกว่าๆได้อีกนิดนึงก็จะยี่สิบสี่ชั่วโมงครบวันเลยนะฮะ และในระหว่างที่เล่นเซกิโร่เนี่ยก็มีวันเปลี่ยนอารมณ์ฮะเมื่อวันที่สิบมีนาคมมีเปลี่ยนไปเล่น Clubhouse ยี่สิบเอ็ด แต่รอบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ชวนเราเล่นคนเล่นคนเดียวนะครับปกติเนี่ย Clubhouse ยี่สิบเอ็ดก็จะชวนคนเล่นมาคนนึงแล้วก็ดวลกันรอบนี้ฮะยาวๆครับผมชวนท้าดวลกับเพื่อนๆถึงสามคนนะครับแต่ไม่ได้เล่นพร้อมกันนะสามคนนะก็คือชวนเล่นทีละคนแบบเรียงคิวกันนะครับผมโดยมีที่เล่นด้วยก็จะมีสองสาวจากโฮโลรุ่นหกนะครับมีโคโยริกับอิโรฮะโอ้โหพวกนี้นี่ขยันมากๆเลยครับโผล่ไปทั่วเลยนะครับแล้วก็จบด้วยโบตันนะฮะใน stream นี้นอกจากจะเล่น Clubhouse กับพวกรุ่นน้องแล้วเนี่ยหลังจากจบช่วงท้าย stream เนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงหลังก็มีพูดคุยเรื่องทั่วไปนะฮะเกี่ยวกับเซกิโรเอเปกแล้วก็อาร์คนะฮะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ของเปโกระนะครับผมใครชอบเซกิโรหรือชอบ Clubhouse ก็ไปดูกันได้ สัปดาห์ที่ผ่านมาฮะก็มี stream แปลกๆของ La+ Darkness นะฮะก็คือเธอเนี่ยถูกสปอนเซอร์ให้ไปสัมภาษณ์นักแสดงนำของภาพยนตร์เรื่อง The Batman นะฮะก็มีโรเบิร์ตแพตตินสันกับโซอี้คาวิส ก็เป็นเทปตัดนะฮะก็คือลาพัสเนี่ยก็จะถามเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละแล้วก็มีคนคอยแปลให้ทางฝั่งฝรั่งแล้วพอตอบกลับมาเนี่ยก็คงจะมีคนแปลให้ลาพัสฟังตอนที่แปลนี่ตอนที่คนมีการแปลมีการอธิบายนี่ก็จะตัดเทปทิ้งเหลือแต่ตอนที่ลาพัสเนี่ยคุยกับนักแสดงทั้งสองเฮ้ยก็ออกมาดูดีเลยนะครับแปลกดีแต่ก็ดี คือในคลิปเนี่ยก็อย่างถ้าเกิดถามจริงจังถามเป็นการเป็นงานก็จะมีถามเรื่องซีนที่นักแสดงนำทั้งสองเนี่ยชอบในเรื่องนึงมีเรื่องชุด Batman นะว่าใส่แล้วเข้าห้องน้ำสะดวกหรือเปล่ามีบอกแพทริสันเนี่ยมีบอกว่าในหนังมีซีนที่เขาปวดห้องน้ำมากๆจนสังเกตเห็นได้ในหนังด้วยนะครับผมว่าพวกแกที่คุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย เอ้ยแต่ว่าไม่ใช่ด้วยเอ้ยออก stream ออกมาในเทปออกมานี่ดูดีมากเลยครับก็คือไม่ได้คุยกันเป็นการเป็นงานอย่างเดียวมีการคุยแซวกันไปแซวกันมาด้วยฮะอย่าง <coughs> สองนักแสดงเนี่ยก็จะมีแซวเรื่องนกบนหัวของลาพัสนะครับผม <coughs> ส่วนลาพัสเนี่ยอะไรก็อีฮิฮิ thank you thank you นะฮะ โดยรวมแล้วก็ออกมาดูน่ารักนะครับลงตัวกว่าที่คิดก็คือไม่ได้คุยแต่เรื่องหนังอย่างเดียวก็มีคุยแซวกันไปแซวกันมาด้วยน่ารักดีทีเดียวใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะฮะใน stream ช่อง La+ Darkness ในวันที่สิบมีนาคมที่ผ่านมาฮะ อ่าคราวนี้เราเข้ามาถึงคอนเทนต์วันเกิดนะครับผม Hololive ไอ ดี รุ่นที่สองนะครับผม stream ทสึมาจิ Calling Call In นะฮะแหม Calling <laughs> เมื่อวันที่สิบสองมีนาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดของ Anya Melfissa ครับผมกับ stream ยาวสามชั่วโมงครึ่งที่เน้นการพูดคุยนะฮะเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่ดู Hololive มาหลายๆคนเนี่ยน่าจะแล้วฟังญี่ปุ่นออกจะฟังสนุกมากเลยทีเดียวเพราะอาเนียเนี่ย คุยค่อนข้างลงลึกกับ stream ของหลายๆคนทีเดียวครับเพราะว่าเรียกถ้าให้ฟังเนี่ยเรียกว่าเธอเนี่ยแทบจะดู Hololive และ VTuber นอกค่ายหลายคนมีระดับลงลึก มากๆเลยครับผมเอ่อส่วนจำนวนคนเนี่ยเอาแค่ในค่าย stream เนี้ยก็คุยไปซะอ่ารวมพูดถึง Hololive กับ Holostar นะครับคุยกันยาวยี่สิบเจ็ดคนโอ้โห ทำไม Hololive อินโดนีเซียนี่ชอบคุยกับ แบบนี้นะครับผมคุยแต่ว่าก็ไม่ได้คุยแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับบางคนก็มายกพวงเป็นพวงองุ่นเลยก็มีนะฮะก็แล้วก็มี call in จากนอกค่ายก็เยอะมากฮะเอ่อคนจากนอกค่ายนี่เขาจะมีพวกซิสต้านะฮะนิจิซังจิอินโดนีเซียมีเทนจินโคโตเนะโอ้ยเทนจินโคโตเนะนี่คนนี้พี่ใหญ่ของวงการ VTuber คนหนึ่งนะฮะ debut YouTube หลังโซระประมาณ ห้าหก เดือนเองฮะ มีอาโออินาบิเซนเซนะครับคนดีไซน์ Amelia Watson มีซาวากิยูโกะโกจิโคโรเนะมีเทนเทรุนะครับผมพวกนี้ก็คืออูเอคุระแฟมิลี่ฮะอันนี้ก็มาเป็นพวงเลยสัมภาษณ์ทีเดียวสามคน มีคากุระนานะเซนเซนะฮะที่ออกแบบคุณหนูอายาเมะโอ้ก็คือคุยกับแต่ละคนเนี่ยก็รู้เลยว่าดู stream คนอื่นมาเยอะมากอย่างคุยกับนานะเซนเซคุยกับโชโกะเซนเซก็จะคุยเรื่อง Dead by Daylight นะฮะคุยกับซานะก็จะพูดเรื่องโปเกมอนถ้าคุยกับเมลคุยกับโคโตเนะก็จะคุยเรื่องเอเปกนะฮะก็คือหาจุดร่วมแล้วก็ชวนคุยเก่งทีเดียวฮะสำหรับเทปนี้เนี่ยเออ stream วันเกิดของอาเนียเนี่ยถ้ารู้จัก VTuber หลายๆคนแล้วมาดู stream นี้เนี่ยถือว่าสนุกมากๆหรือว่าถ้าเกิดคนเพิ่งจะมาดู VTuber ก็เหมาะนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับได้แนะนำหลายๆคนในเวลาสั้นๆทีเดียวเลยไปในตัวครับผมก็ ลองดูได้ครับผมกับ stream วันเกิดที่ผ่านมาของ Anya Melfissa นะครับ อีกคนนึงนะครับผมของที่วันที่เกิดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะ Holo Council ครับ Ouro Kronii นะฮะ หมอนข้างนี่ <laughs> อยากได้จังเว้ย พูดถึง stream นะครับผมของ Kronii นี่ก็จะเหมือนอีนาเซนเซ ก็คือมีแฟนๆทำ Kronii Times Square ให้ครับโปรเจกต์ขึ้นป้ายรูป Kronii บน Times Square ครับเป็นของขวัญวันเกิดนะฮะก็ดูในภาพได้ แน่นอนว่าเป็น stream วันเกิดที่เน้น call in เหมือนกันพูดคุยกับเรา Holo อี เอ็น กับ Holo ไอ ดี นะฮะเพราะว่า Kronii ไม่ค่อยคล่องญี่ปุ่นเท่าไหร่เรียกว่าพูดไม่ได้ก็ได้ แต่ก็มี Holo ญี่ปุ่นคนหนึ่งฮะหลงมาครับแก่กล้าอหังการมากๆครับโอมารุโปก้าแต่คู่นี้เจอกันบ่อยใน Minecraft ก็น่าจะรู้ทางกันอยู่ระดับหนึ่งฮะก็ออกมาเน้นฮามากกว่าเอารู้เรื่องนะครับ อันนี้ก็จะเน้นคุย เป็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับผมอย่างเรื่องเคยเรียนภาษาอินโดนีเซียกับเรเน่เรื่อง Off Collab ที่เพิ่งผ่านมากับอเมเรียอีนะฟอนามุเม คุยกับแคลรี่เรื่องจัมคิงนะครับคุยกับคุยเรื่องเกม A Way Out กับไอริส มีมูนะนะครับผมก็เชิญ Kronii มาที่ Minecraft Server ของอินโดนีเซียนะครับผมหลังจากที่คุยกันกับพวกเพื่อนๆกันเสร็จแล้วเนี่ยก็มีคุยกับแชท โอ้โหคุยเป็นชั่วโมงเลยครับ <laughs> แล้วก็แถมมีพูดชื่อแฟน Discord ของ Kronii เองด้วยครับทำเอาคนใน Discord วุ่นวายไปหมด <laughs> บ้าบอฮะบ้าบอมากสำหรับแฟนๆ Kronii แล้วก็แฟนๆ Holo อี เอ็น กับ ไอ ดี เนี่ยก็น่าจะชอบ stream นี้อย่างแน่นอนนะครับโอ้ โอ้ยอยากได้หมอนข้างเลย โอ้หมอนข้างสวยมากเลยฮะ อ่านะครับผมก็วันนี้ก็หมดเรื่องเล่าแล้วครับสำหรับ VTuber News รอบนี้นะฮะ มองเป็น Hololive News ก็ได้นะครับผม Hololive News สไตล์เจปังเจแปนนะฮะ นอกจากคอนเทนต์ VTuber แล้วนะอย่าลืมเรื่องน่าสนใจต่างๆในช่องเจปังเจแปนนะฮะคุยเรื่องปังตำเรื่องว่าวเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับญี่ปุ่นแบบย่อยง่ายจนคุณต้องร้องว่าสุโง่ยนะฮะกับระบบสมาชิกที่บอลบอลนี่ก็เตรียมพร้อมที่จะรับใช้วาดภาพให้กับนายท่านทุกท่านที่เป็นสมาชิกระดับไดเมียวนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอลากันแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ